คราวนี้มาลองดูเจ้าตัวที่เป็น อ่ะ สวิตช์ ถุง ถุงแกง อันนี้คงต้อง ร้อนนานไม่ได้ สอง สาม ต้องรอ รอสักพักก่อน หยุด ไอ้ ร้อนเกิน มันร้อนเกิน เมื่อกี้ ปิดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าย ละลาย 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 อันนี้ บอกแล้วไงว่า มันไม่ได้ใช้กับถุงอันนี้ มันจะ ละลาย มันจะเหนียวติด อืม แต่ มันก็ อื้อหือ อันเนี้ยติด แต่ อื้อหือ ติดแบบติดจริงๆอะ แต่ก็ อื้อหือ จริง อื้อหือ เพราะมันเหนียวไง มันติดไปเลย อืม ดูดิ อื้อหือ ใช้ได้อยู่นะ แต่ต้องรีบเอาออก